สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ซันอยู่ที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้นชานชาลาที่สามเพื่อที่จะไปรังสิตนะครับ ก็คือจะเดินทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ แล้วก็ปลายทางรังสิต แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้ไปถึงที่รังสิตโดยตรงนะ ซันจะไปลงที่สถานีหลักสี่นะครับ ไป เดินเข้าไปใน โอ้โหทำไมในสถานีตรงนี้คนเยอะจังเลยอ่ะ อุ๊ยสถานีคนนี้คนเยอะมากเลยอ่ะ โอ้ยคนเยอะมาก โอ้จริงเลย เนี่ยใครบอกว่าไม่มีคนใส่สีแดงคนเยอะมาก นี่เลยเดี๋ยวให้ดูด้านบน นี่นะเรากำลังจะไปก็คือ อาร์ เอ็น ศูนย์ หนึ่ง นะครับสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะแล้วก็จะไป อาร์ เอ็น ศูนย์ สอง นะครับจตุจักร อาร์ เอ็น ศูนย์ สาม วัดเสมียนดารี อาร์ เอ็น ศูนย์ สี่ บางเขน อาร์ เอ็น ศูนย์ ห้า ทุ่งสองห้อง แล้วก็เราจะไปหยุดที่ อาร์ เอ็น ศูนย์ หก หลักสี่นะครับแต่ถ้าใครจะไปต่อก็ อาร์ เอ็น ศูนย์ เจ็ด การเคหะ อาร์ เอ็น ศูนย์ แปด สถานีดอนเมืองนะครับสนามบินดอนเมืองที่อยู่ อาร์ เอ็น ศูนย์ แปด นะ อาร์ เอ็น ศูนย์ เก้า หลักหก ถัดนี้ก็เป็นถัดไปจะเป็น อาร์ เอ็น หนึ่งศูนย์ รังสิตนะครับ เนี่ยพอจะมีแบบป้ายบอกเนี่ยเราจะไปลง อาร์ เอ็น ศูนย์ หก เพื่อเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีชมพูแล้วก็เดี๋ยวจะไปวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเรา นั่งรถไฟฟ้ากัน
ตัวใหญ่มันนั่นตัวใหญ่ วัด จำใหญ่วัดจำใหญ่
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train.
เย้ทุกคนตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่สถานีหลักสี่แล้วนะครับเรียบร้อยนะฮะ นี่เลย ใช้เวลาในการเดินทางมาทั้งสิ้นประมาณสิบนาทีนะครับ ก็คือจากกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะมาถึงที่สถานีหลักสี่ สิบนาที จากบ่ายสองครึ่งมาถึงนี่บ่ายสองสี่สิบ สถานีหลักสี่นะครับไปเดี๋ยวลงไปด้านล่างกัน ก็คือเดี๋ยวเราลงไปดูเลยอันนี้คือ ไอ ที หลักสี่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันว่าจะเป็นอย่างไรต่อเนี่ยก็คือเอ่อสายสีแดงมาทางนี้สายสีชมพูไปอีกฝั่งหนึ่งนะก็เป็นกากบาทกันเนาะ เดี๋ยวเรา ลองดูสิ เนี่ยใครจะมาเดินไอทีหลักสี่ก็ได้นะด้านในก็จะมีแบบ ขายของต่างๆอยู่ แต่ว่า อันนี้ก็คือ ต้องเดินลง ตรงนี้นะครับพอเราลงมาด้านล่างนะฮะ นี่เลยเขาจะมี อัปเดตหรือยังนะอ๋อยังไม่อัปเดตอ่ะเออนี่คือเขาอาจจะไม่ได้แบบบอกข้อมูลของสีชมพูเนาะแต่ว่ารถอะประกาศแล้วนะฮะมีการประกาศแล้วว่าแบบถ้าจะเชื่อมต่อกับสายสีชมพูให้ลงที่สถานีหลักสี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ระบบอัตโนมัติประกาศเรียบร้อย เอาเดี๋ยวเราลองเดินดูนะว่าแบบเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไป หยอดเหรียญออกนะเพราะว่า เราซื้อเหรียญมายี่สิบบาทนะครับ นี่หยอดลง ช่องแป๊บ เดินต่อ ไหนเอ่ยโอ้ยนี่อยู่ฝั่งด้านนี้ นี่เห็นไหม จะบ่ายสองสี่สิบห้าแล้ว อ๋อถ้าใครจะลงก็คือลงประตูทางนู้นได้เลยแต่ว่าถ้าใครจะไปเชื่อมต่อให้ออกประตูห้านะฮะ เนี่ย มาทางฝั่งประตูห้ามันจะมีทางเล็กๆตรงนี้ ก็คือเดินเชื่อมต่อกันได้เลย ไหนดูซิ อ๋ออันนี้คือไปทางดอนเมืองนะครับ ฝั่งด้านนี้สกายวอล์กที่จะไปเชื่อมต่อกับ รถไฟฟ้าสายสีชมพู นะ เดี๋ยวเราถ่ายยาวๆให้ดูเลยนะว่าแบบเป็นอย่างไรบ้างครับ นี่คือ เราจะไม่ค่อยยืดเยื้อ <laughs> เราจะพยายาม เอ่อนั่งว่าแบบถ้าเรา ไปถึงวัดพระศรีเราจะแบบนานหรือเปล่านะ ไหน นู่นสถานีอยู่ฝั่งท่านนู่นนะฮะ อ๋อ ไปเดินเดิน มาจากมาจากไอทีหลักสี่ก็ได้ตรงนี้ อ๋ออันนี้คือขึ้นขึ้นตรงนู้นไปนู้นนู้นนู้น สถานี ถ้าไปทางนี้ ทางขวามือตรงนี้จะเป็นโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือจะเป็นรถไฟฟ้าสีชมพูแต่ว่าทางนี้ยังไม่ได้เปิดให้บริการนะฮะ ไป อันนี้เดี๋ยวเราไปด้านนี้ก่อน ต่อต่อกันไปเลย เดินตามเข้าไป <laughs> อันนี้ เป็นรางรถไฟสีชมพูไหมอยู่ด้านล่าง อยู่ใต้ทางด่วน เราเดินมา สองนาทีครึ่ง ไหนอะอ๋อนู่นอยู่นู่น โอ้ให้ดูนะนู่น รถไฟหลักสี่อยู่ตรงนู้นนะฮะ รถไฟหลักสี่อยู่ตรงนู้นแล้วก็เดินออกมาเดินออกมา แล้วก็เดี๋ยวเดินตามเขาไปเรื่อยๆอันนี้ นี่เห็นตรงนี้เลย รางรถไฟอยู่ตรงนี้ เสมอกับ ทางรถเลย สามนาทีสามนาทีละ อ๋อน่าจะประมาณไม่เกินสี่นาทีนะเดินมา อ้าว อ๋ออันนี้ป้ายเขาบอกว่าให้ไปรถไฟ สีแดง ถ้ามาตรงนี้แล้วสีชมพู สีชมพูหมายความว่ายังไงเราต้องลงเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะยังไงวะ อ๋อเราต้องลง ลงตรงนี้เหรอ ทุกคนเรายังไม่เคยมานะเราอาจจะงงเราอาจจะแบบถามนิดนึงนะว่าเอ๊ะเราตรงไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเพิ่งมาครั้งแรก มันเพิ่งเปิดเนาะ ไหนสีชมพูอ่ะ นี่นะคะ ไหนอะ ไหนอะ หาไม่เจอ เขาดูอะไรกัน <laughs> เห็นเขายืนถ่ายรูปเออเขาดูอะไรกัน อ๋อนี่เราต้องลงมาตรงนี้ เอามันไม่เชื่อมกันเหรอ หรือว่าอ๋อหรือว่าเขาเขากำลังทำปะ เนี่ย มันไม่ใช่สิอันนี้มันเป็นทาง ทางรถ อันนี้คือ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินก่อนขอเดินไปดูก่อน อ๋อเรา อันนี้แล้วก็มาเดินขึ้นฝั่งนี้นะฮะ อุ้ย นี่ไง ประตูฝั่งนี้ อันนี้เขาเรียกประตูอะไร อยากให้ดูบรรยากาศ เดี๋ยวเราหาบัตรก่อน เราต้อง เนี่ยเขายืนเขายืนถ่ายรูปอะไรกันก็ไม่รู้ถ่ายอ๋อรอถ่ายรถไฟแน่เลยอะ รถไฟมาเพราะมันเตี้ยๆเองตรงเนี้ยเตี้ยมาก คือรางแบบ เสมอ กับทางด้านซ้ายมือนี้เลยอะ ไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวขอแบบหาบัตรก่อนนะ ตอนนี้เรามาที่สถานีหลักสี่เลยครับเป็นของสายสีชมพูนะครับเนี่ยด้านหน้าก็คือไปขอบัตรกับเจ้าหน้าที่ได้หรือว่าตอนที่เราเข้ามานะพี่เอ่อ security นี่ <laughs> พี่ security นะเขาก็จะเอ่อให้การ์ดเลยก็คือเดินไปเดินไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ได้เลยว่าเราจะเดินทางนะเขาจะแบบให้การ์ดเลยหรือว่าไปแจ้งที่นู่นก็ได้แต่ว่าฉันฉันใช้เป็นอะไรนี้นะฮะเป็นบัตร Rabbit เนาะก็สามารถที่จะแตะแล้วก็เข้าในสถานีได้เลย ติ้ง ไป อุ้ยเหลือเงินสิบห้าบาท ไปทางซ้ายไปมีนบุรีไปทางขวา เอ่อย้อนกลับไปศูนย์ราชการนนท์ ไว้ ไว้ <laughs> ไว้ อ๋อมันต้องเดินเหรอ อ๋อเดี๋ยวเราพาดูอันนี้ดีกว่า นี่ไง บริเวณทางออกนะครับ ถ้าทางออกนะมันจะมีเป็นทางออกหนึ่งไปรถไฟฟ้าสายสีแดงแล้วก็ไปถนนวิภาวดีรังสิตนะครับทางออกสองจะไปวิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์แล้วก็ซอยแจ้งวัฒนะหกนะครับ ก็จะมีบอกอยู่ไอ้ฝั่งด้านนี้มีบอกทางออกไหม อ๋อเหมือนกันมีสองทางออกนะ รถไฟฟ้าสีชมพูมีสองทางทางหนึ่งอย่างนี้แล้วก็ทางสองทางนี้ แต่ว่าที่สำคัญคือ เดินขึ้นนะ เขามีบันไดเลื่อนไหมอ๋อนี่ไงบันไดเลื่อนโอ้โหตาถั่วมาก ตาถั่วมาก ก็คือบันไดเลื่อนจะทิ่มตาอยู่แล้วอะ นี่ไปมีนบุรี แล้วก็ว่าอยู่สถานีอื่นเขาก็มีบันไดเลื่อนปกติทำไมสถานีจะไม่มีบันไดเลื่อน <laughs> เป็นอ่า human error เฮ้ยนี่ไปแล้ว โอ้ลมเย็น แต่แต่แต่ตอนนี้รู้สึกว่ายังไม่มีสกายเอ่อยังไม่มี ที่เป็นแบบสกายวอล์กที่จะเข้ามาได้เลยนะเพราะว่ามันต้องลงด้านล่างก่อนแล้วก็ขึ้นด้านบนเพราะว่ามันต้องสแกนบัตรเข้าเนาะ เนี่ย มาตรงนี้ นี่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  เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ เห็นไหม เนี่ยมันจะต้องมาแบบของสายสีแดงอะเดินมาตรงนี้ก่อนแล้วก็ลงด้านล่างพอลงด้านล่างปุ๊บก็ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหตรงนี้คือถ้าถ่ายรูปจะสวยเลยนะ ตรง ทางตรงเนี้ย รถไฟฟ้ามาตรงนู้นคือสูงมาก ไกลๆนะสูงมากแล้วก็มาลงเตี้ยตรงนี้ โอเค ไปเดี๋ยวไปรอรถ เราจะไปทางมีนบุรีกันนะฮะ ที่นี่มีทางออกสองทาง อย่างที่ได้อ่านบอกไปเมื่อสักครู่นี้ รอรถก่อน เขาบอก ความถี่ทุกสิบนาที
รถไฟฟ้าสถานี
อ่าไปทุกคน ว้ายไปมีนบุรีว้ายไปจอดไกลจังเล่าว้ายจะทันกันหรือเปล่า ว้ายตอนนี้เวลาบ่ายสามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะถึงที่สถานีวัดพระศรีกี่โมง อ๋อจากหลักสี่แล้วก็จะไปราชภัฏพระนครแล้วก็วัดพระศรี ใกล้ๆเอง พอราชภัฏพระนครแล้วก็เดี๋ยววัดพระศรีมหาธาตุแล้วนะครับ
ราชภัฏพระนคร
เอ ถึงราชภัฏพระนครแล้ว ราชภัฏพระนคร สถานีที่สิบห้าโอ้ตรงกลางพอดีเลย
สถานีต่อไป วัดพระศรีมหาธาตุ
น
ผู้โดยี่สารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าสายสีเขียวได้ที่สถานีนี้
วัดพระศรีมหาธาตุ
Next station วัดพระศรีมหาธาตุ Interchange with Green Line. วัดพระศรีมหาธาตุ
ถึงแล้วทุกคนวัดพระศรีมหาธาตุ
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้า
ใช้เวลาแค่สามนาทีเอง <laughs> แป๊บเดียว ถึงแล้วนะฮะวัดพระศรีมหาธาตุใช้เวลาสามนาที โอ้แต่ตรงนั้นก็คนเยอะมากเพราะมันเป็นแบบเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าของสายสีเขียวนะ นี่ โอเค น่าจะประมาณนี้แหละทุกคนแล้วคือตอนนี้ ตอนนี้คือเราอยู่ฝั่งที่เป็นทางไปมีนบุรีนะครับถ้าเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งที่จะไปทางแบบเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวเราต้องขึ้นด้านบนนะสถานีเนี่ยต้องขึ้นด้านบน <laughs> ไม่ได้ลงด้านล่างนะขึ้นด้านบนแล้วอ้อมไปนู่นไปฝั่งนู้นนู่นสายสีเขียวอยู่ด้านหลังนะฮะ ไป เดี๋ยวเราไป อันนี้คือทางออกเอาเดี๋ยวเราเรายังไม่ได้บอกทางออกทุกคนเลยอ่ะ นี่อันนี้ทางออกหนึ่งอ๋อเนี่ยเขามีทางออกที่หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองทางออกที่หนึ่งสอง สถานีตำรวจ บางเขน มหาวิทยาลัยเกริกแล้วทางออกที่สามคือสำนักงานเขตบางเขนแล้วก็สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองนะครับทางออกที่สาม อ๋อมีสามทางอ่ะหนึ่งสองสาม อ๋อใช้เวลาประมาณสามนาทีเนาะในการเดินทางมา อ๋อสถานีนี้แบบใหญ่โตอลังการ อ๋อนี่มันดูตรงนี้ดีกว่านะตรงนี้มันจะใหญ่กว่านะ ข้อมูลอ่ะ เห็นไหม เนี่ยทางเนออกหนึ่งสองก็จะมีสถานีตำรวจนครบางเขนนครบาลบางเขนนะมหาวิทยาลัยเกริกโรงเรียนไทยนิคมไทยนิยมสงเคราะห์สวนรักธรรมชาติแล้วก็ไปรษณีย์รามอินทรานะครับ ทางออกที่สามนะครับจะมีสำนักงานเขตบางเขนสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองโรงเรียนประชาภิบาลการไฟฟ้านครหลวงเขตบางเขนแล้วก็สถาบันพัฒนาสุขภาวะเขตเมืองแล้วก็วัดพระศรีมหาธาตุ ถ้าสมมติแบบเดินยาวไปตรงนู้นจริงๆอ่ะถ้าถ้าเขาเปิดอย่างเป็นทางการนะ มันสามารถที่จะลงมาตรงนี้แล้วก็เดินยาวไปตรงนู้นเลยนี่ก็จะไปทะลุกับสายสีเขียวแต่ตอนนี้เขายังไม่เปิดให้บริการนะเป็นช่วงทดลองระบบนะครับเราก็ต้องออกด้านนอกตรงนี้ก่อน แต๊ดๆออกไปก่อน นี่อันนี้คือต้นทางศูนย์ราชการนนทบุรีปลายทางมีนบุรีนะครับ ตรงฝั่งนี้จะเป็นต้นทางมีนบุรีแล้วก็ปลายทางศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับ แต่ว่าถ้าฝั่งด้านนู้นจะเป็นต้นทางศูนย์ราชการนนทบุรีแล้วก็ปลายทางมีนบุรีนะฮะประมาณนี้แหละโอ้ นอนไม่พอแล้วไปเดี๋ยวออกไปด้านนี้ดีกว่า อุ้ย แล้วทำไมเขาไม่ให้ออกหรือว่ายังไง ทำไม <laughs> จริงๆอะมันไม่ต้องลงมาตรงนี้นะทุกคนแต่ว่าในช่วงที่เขาทดลองระบบตัวนี้อยู่เนี่ยอาจจะต้องลงมาด้านล่างก่อนนะฮะ ว้าว ฟันบอล ชิบชิบ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เป็นช่วงทดลอง เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกัน แล้วก็ หลังจากลงไปด้านล่างเสร็จปุ๊บนะฮะ นี่เดี๋ยวเราก็ต้องไปขึ้นตรงนี้ ในช่วงอันนี้คือเป็นคลิปสำหรับช่วงทดลองเท่านั้นนะทุกคน มันยังไม่ใช่ช่วงจริงนะ <laughs> เป็นช่วงทดลองเท่านั้น นี่อันนี้คือของสีชมพูนะฮะ ฝั่งด้านนี้เป็นของสีเขียวนะครับ วัดพระศรีมหาธาตุนะฮะ อ๋อ อุ้ย ไปขึ้นไป go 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 ซึ่งสายสีชมพูกับสายสีเขียวใช้บัตรแรบบิทร่วมกันได้นะฮะก็คือสามารถใช้ใบเดียวกันได้เลยนะเพราะว่าการเดินรถก็คือเป็นของ บี ที เอส เหมือนกันนะฮะ ไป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  ที่เราเห็นอยู่บริเวณด้านหน้าตอนนั้นจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับแล้วก็จะเดินย้อนกลับมานี่เลยจะมาต่อสายสีเขียว กลับบ้านนะฮะ แป๊บเดียวเองคือถ้ามันไม่นับรวมในการที่เราเดินสกายวอล์กต่างๆแล้วก็รอรถนะก็ใช้เวลาแป๊บเดียวเพราะว่าอย่างตอนที่เรามาจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับมาลงหลักสี่เนี่ยใช้เวลาสิบนาทีนะครับ แล้วก็ จากหลักสี่สายสีชมพูจากหลักสี่มาที่วัดพระศรีเนี่ยสามนาที สำหรับการเดินรถ ต่างๆนานา แต่ว่า <laughs> ที่มันนานเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า เราต้องเดิน เดี๋ยวเราไปเข้าที่สถานี สายสีเขียวกันนะครับ ตอนนี้สายสีเขียวตอนนี้ก็ยังไม่ได้เสียเงินนะ สุดยอดมาก นี่เลยเดี๋ยวไปเข้าตรงนี้ สแกนติด จืด ไม่เสียตังค์ เพราะว่าเราไม่มีตังค์ นี่ทุกคนเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ ถ้าสมมติว่าเนี่ยปกติแล้วเอ่อถ้าเราลงจากสายสีชมพูใช่ไหมเดินยาวมาตรงนี้เลยยาวมาตรงนี้ประตูตรงนี้เขายังไม่เปิดนะ ทางเชื่อมไปยังรถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพูยังไม่เปิดให้บริการในช่วงทดสอบการเดินรถนะครับเนี่ยแต่ว่าถ้าแบบในอนาคตอ่ะเราลงมาจากเอ่อรถไฟฟ้าสายสีเขียวแล้วก็เดินเข้าไปได้เลยเนี่ย ตึ้งเราก็ขึ้นรถไปได้เลย หรือว่าพอเดินเข้าไปปุ๊บอาจจะข้ามไปฝั่งนี้เพื่อจะไปมีนบุรีข้ามกลับมาเพื่อจะไปศูนย์ราชการนนทบุรีได้นะฮะ อันนี้คือรู้สึกมันจะมีเป็น สาย เอ่อ น่าจะมีสายสีเขียวนี่แหละ เพราะว่าสายสีแดงที่เรามาเมื่อสักครู่ก็คืออาจจะต้องแบบ ออกจากระบบก่อนแล้วก็เข้ามาใหม่ เย้ อันนี้เราก็ จะเดินทางไปที่ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่แบบตรงบริเวณห้าแยกลาดพร้าวนะครับ อันนี้ทุกคนก็คงน่าจะชินกันแล้วมั้งเพราะว่ารถไฟฟ้า บี ที เอส เนี่ยเปิดมานานมากแต่ว่าน่าสงสารมากรถไฟฟ้า บี ที เอส ตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่เก็บเงินนะสายเนี้ย สายนี้ยังฟรีอยู่นะ เนี่ยถ้าไปทางซ้ายจะไปคาหะไปทางขวาจะไปคูคต คูคตที่เราเคยพาทุกคนไปกินอันเนี้ย ไปกิน เอ่อก๋วยเตี๋ยวอะ นี่นะครับ สถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะครับน่าจะประมาณเท่านี้นะทุกคนเพราะว่าสายสีเขียวก็อาจจะไม่ได้มีอะไรใหม่นะฮะก็คือแค่แบบพาลองเฉยๆว่าถ้าเราแบบจะเอ่อเดินทางระหว่างรถไฟฟ้าสายสีต่างๆเนี่ยมาเชื่อมต่อกัน จะเป็นอย่างไรบ้างนู่นนู่นเห็นรถไฟฟ้าสายสีชมพูวิ่ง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 อยู่นั่น มีคนถ่ายรูปด้วยเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวเราลองดูด้านนี้ อ๋อไม่ทัน ไม่ทัน นู่น เห็นไหมอันนี้คือเป็นทางรถไฟฟ้าสีสีชมพูนะครับ ประมาณนี้นะครับเจอกันในคลิปถัดไปนะฮะ